รีวิวหลังดูมาสค์ไรเดอร์ไฟซ์ภาคศึกสงครามทวงคืนสวรรค์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือบังเอิญผ่านเข้ามานะครับรีวิวหลังดูกลับมาอีกครั้งนะฮะมาทีก็มาต่อเนื่อง2คลิปเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการรีวิว Mask Rider Faiz ภาคศึกสงครามทวงคืนสวรรค์นั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ฉลองครบรอบ 20 ปีของ Mask Rider Faiz นั่นเองซึ่งครบรอบ 20 ปีในครั้งนี้เนี่ยก็ขนทัพนักแสดงกลับมาก็อย่างคับคั่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกนะฮะแล้วก็ตัวมันชื่ออะไรนะคุสกะว่าไอตัวไคสานะฮะรวมถึงนักแสดงเก่าๆบางคนก็กลับมาเหมือนกันนะฮะก็ถือว่า คุ้มค่าสำหรับแฟนๆไฟนะฮะได้เห็นนักแสดงเก่าๆกลับมาก็อย่างคับคั่งนะฮะตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครเป็นหลักนะฮะทั้งความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกความสัมพันธ์ของตัวนางเอกกับตัวไอตัวไคสานะผมอาจจะจำชื่อตัวละครอะไรไม่ค่อยได้นะต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวประกอบตัวละครสมทบอะไรต่างๆนะฮะมีค่อนข้างหลายคู่เลยนะความสัมพันธ์ในเรื่องนี้นะฮะและก็ยังมีฉากแอคชั่นมันๆนะฮะสอดแทรกมาตลอดแทบจะทั้งเรื่องเลยนะฮะเรียกได้ว่าสายบู๊สายแอคชั่นเนี่ยเต็มอิ่มกับฉากแอคชั่นฉากบู๊กันอย่างแน่นอนนะแต่เห็นแบบนี้เนี่ยก็ใช่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะตึงมันจะเข้มไปตลอดทั้งเรื่องนะฮะตัวเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีการสอดแทรกมุกตลกนะฮะต่างๆมาให้ได้รับชมมาให้ได้หัวเราะกันเป็นระยะๆนะฮะซึ่งบอกเลยว่าบางฉากเนี่ยก็ขำก๊ากกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าได้โปรดิวเซอร์นะฮะที่เคยฝากผลงานไว้ในขบวนการโลกจักรกลเซนไคเจอร์กับขบวนการอวตารโร่ดงบราเธอร์นะฮะ2ซีรีส์ซูเปอร์เซนไตนั่นเองนะมารับหน้าที่ดูแลภาพยนตร์ Mask Rider Faiz ฉลองครบรอบ 20 ปีเรื่องนี้นั่นเองนะตัวเนื้อเรื่องเนี่ยก็ดำเนินเรื่องได้น่าสนใจดีนะฮะเปิดเรื่องมาก็สร้างข้อสงสัยให้เราแบบคำถามใหญ่ๆเลยนะฮะเกี่ยวกับตัวละครของพระเอกนะฮะทาคุมิใช่ไหมกับตัวไคสะนะฮะว่าเอ๊ะพระเอกมันหายไปไหนไคสะมันกลับมาได้ยังไงนะฮะอันนี้น่าจะเห็นใน teaser ใน trailer แล้วนะฮะอาจก็คงไม่ได้ spoil อะไรเท่าไหร่นะซึ่งเราก็จะได้รับการเฉลยในเนื้อเรื่องกันอย่างแน่นอนนะฮะว่ามันเกิดอะไรยังไงกันขึ้นนะฮะซึ่งเป็นภาคฉลองครบรอบ 20 ปีทั้งทีใช่ไหมจะขนแค่นักแสดงเก่าๆกลับมามันก็อาจจะยังไม่จุใจพอนะฮะภาคนี้เนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มฮะเรียกได้ว่าเป็นภาคที่เอาใจสาวกไฟเลยก็ว่าได้นะฮะมาหมดนะฮะทั้งท่วงท่าไม้ตายต่างๆอาวุธต่างๆเพลงประกอบนะฮะโอ้โหแฟนๆไฟเนี่ยอิ่มเอมใจกันอย่างแน่นอนนะฮะและสิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นเนี่ยคุณอาจจะได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นได้นะฮะรอติดตามชมกันได้นะในรอบปกตินะสำหรับไฟนะมีภาคใหม่นะฮะก็ต้องมีมาสค์ไรเดอร์ตัวใหม่นะฮะอย่างมาสค์ไรเดอร์มิวนะฮะซึ่งรับบทโดยน้องรูมิกะฟุคุดะนั่นเองนะฮะซึ่งในเรื่องเนี่ยตัวบทบาทของน้องเนี่ยก็มีความโดดเด่นพอสมควรนะฮะมีฉากแอคชั่นฉากต่อสู้ ค่อนข้างหลายฉากเลยนะฮะแล้วก็เป็นตัวดำเนินเรื่องหลักของเรื่องตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งเราเนี่ยก็จะได้เห็นทั้งมุมน่ารักน่ารักของน้องนะฮะมุมเขินอายมุมแบบดูดิบๆเถื่อนๆหน่อยอะไรเงี้ยมุมขี้หึงอะไรเงี้ยได้เห็นหลากหลายมุมหลากหลายมิติเลยนะสำหรับตัวละครของน้องเขานะฮะซึ่งรอบที่ผมไปดูเนี่ยก็ได้พบกับนักแสดงนะอย่างน้องฟุกุดะด้วยนะฮะรวมไปถึงตัวโปรดิวเซอร์ทั้งสองท่านนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวจริงเนี่ยน้องน่ารักมากนะฮะน้องเก่งมากนะทั้งเรียนทั้งแสดงไปพร้อมๆกันได้นะฮะแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองอยากเข้าเนี่ยได้ด้วยนะฮะก็เรียกได้ว่าต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเลยก็ว่าได้นะฮะทั้งแสดงทั้งสอบเข้าทั้งติวหนังสือทั้งเรียนหนังสือนะฮะโอ้โหเก่งมากนะครับน้องนะมีสิ่งที่ดีมันก็ต้องมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่คู่กันเป็นปกตินะฮะซึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบนะฮะสำหรับภาคนี้นะฮะก็คือการดำเนินเรื่องบางช่วงนะฮะก็คือช่วงครึ่งหลังเนี่ยช่วงท้ายๆเนี่ยมันดูเร่งรีบแล้วก็ตัดจบเร็วไปหน่อยนะฮะอารมณ์เหมือนว่ามันจะเกินเวลาที่เขากำหนดมาแล้วก็ต้องเร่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 งให้มันแบบจบโดยเร็วที่สุดให้มันทันเวลาอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็เลยทำให้ปมบางปม ข้อสงสัยบางอันมันดูแบบขยี้ไม่สุดดูเฉลยไม่สุดไม่กระจ่างเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะรวมไปถึงการกระทำของตัวละครนะฮะการตัดสินใจความนึกคิดอะไรบางอย่างที่มันดูฉับไวรวดเร็วไปหน่อยนะฮะเปลี่ยนใจง่ายเปลี่ยนใจไวอะไรเกินไปหน่อยอะไรแบบนี้นะฮะมันก็เลยดูแบบไวๆไปหน่อยนะฮะรวดเร็วไปหน่อยทำให้แบบปมบางปมประเด็นบางประเด็นมันดูแบบไม่ค่อยอินเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะฮะก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาให้เล่ามีเวลาให้ขยี้ประเด็นบางกับประเด็นมากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้อินกับเรื่องราวมากกว่านี้นะฮะโดยรวมนะฮะนี่อาจจะไม่ใช่ภาพยนตร์ของไฟที่ดีที่สุดนะสำหรับใครบางคนนะแต่มันก็คือการกลับมาเพื่อแฟนๆอย่างแท้จริงนะฮะใครที่เป็นแฟนๆของ
Okay.
Mask Rider Faiz เนี่ยจะต้องรู้สึกอิ่มเอมแล้วก็สนุกสนานไปกับมันได้ตลอดทั้งเรื่องกันอย่างแน่นอนนะฮะดีไม่ดีอย่างไรแต่ฟันธงได้เลยว่าดีกว่าภาค 10 ปีโอสกันอย่างแน่นอนนะสำหรับ Mask Rider Faiz ภาคศึกสงครามทวงคืนสวรรค์นี้นะฮะสำหรับใครที่พลาดรอบพิเศษไปนะฮะก็รอรับชมกันได้นะฮะสำหรับรอบปกตินะฮะ15 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์นะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบช่วงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไปชมกันได้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ